เปิดตัว ญาญ่า อุรัสยาเป็นผู้พากย์เสียงภาษาไทย รายา ในดิสนีย์ รายา แอนด์ เดอะลาสต์ ดราก้อน เจอดราม่าดาราพากย์อีกแล้ว อีกด้านเห็นต่างโต้กันสนั่น
ทุกคนค่ะญาญ่านะคะ พากย์เสียงเป็นรายาในแอนิเมชันเรื่องใหม่ล่าสุดของดิสนีย์ Raya and the Last Dragon ค่ะ ฉันชื่อรายา ดินแดนของเราอยู่ในสงครามมาตั้งแต่เราจำความได้
สร้างความฮือฮาไม่น้อยทีเดียวเลยล่ะค่ะ เมื่อล่าสุดได้มีการเปิดตัวนางเอกสาวญาญ่า อุรัสยาเป็นผู้พากย์เสียงไทยกับละครเจ้าหญิงองค์ใหม่จากดิสนีย์ รายา แห่งนครคูมันตรา ในดิสนีย์ รายา แอนด์ เดอะลาสต์ ดราก้อน รายากับมังกรตัวสุดท้าย ภาพยนตร์แอนิเมชันฟอร์มยักษ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากวัฒนธรรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ทั้งนี้หลังจากเปิดตัวได้ไม่นานก็มีดราม่าตามมาทันทีกับประเด็นทวงคืนอาชีพให้นักพากย์ หลายคนมองว่าทำไมถึงไม่เอานักพากย์อาชีพมาให้เสียงแทน แต่กลับเอาดารามาพากย์อีกแล้ว หวั่นว่าจะทำให้ออกมาไม่เหมาะสม กลัวเสียงหรือการพากย์ไม่เข้า ไม่อยากผิดหวังอีก บางคนถึงกับบอกว่าจะไม่ดูแบบพากย์ไทยเลยทีเดียวอย่างไรก็ตามก็ยังมีอีกด้านที่มองต่างบอกว่าเสียงของสาวญาญ่า อุรัสยาก็เข้ากับเสียงรายาต้นฉบับ และแอนิเมชันของทางดิสนีย์ก็มักจะเอาดารานักร้องมาพากย์เสียงตัวนางเอกเป็นปกติอยู่แล้ว อยากให้รอดูผลงานแบบเต็มๆกันดีกว่า ส่วนนักพากย์อาชีพเองก็ได้พากย์รับหน้าที่พากย์เสียงตัวละครตัวอื่นๆในเรื่องนั่นเอง